สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวงนะครับ Pad Horo Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงเงียบไป เขาติดงานหรือเขาไม่สนใจเราแล้วครับ จะมีไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 ตั้งสมาธิให้ดีแล้วเลือกไพ่กองที่เราชอบมากที่สุดนะครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านก็ได้ หากใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกกันไปเลย ข้อมูลการติดต่อมีไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่ 1 นี้นะครับ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเงียบไป เขาติดงานหรือเขาไม่สนใจเราแล้วนะครับ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 ปัจจุบันนั้นตัวเขาเองคิดยังไงกับเราอยู่เรามาดูกันนะครับ ตัวของเขาเองในช่วงนี้ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิตนะ แต่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าตัวเขาเองกำลังที่จะประสบปัญหาอยู่เยอะ พอสมควรเลยทีเดียว ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ครอบครัว และเรื่องส่วนตัวของตัวเขา และในอนาคตตัวเรายังอยู่ในแผนชีวิตของเขาหรือเปล่า ในอนาคตนั้นเนี่ยตัวเขาเองยังมีเราอยู่ในชีวิต ยังมีแผนที่จะใช้ชีวิตคู่กับเราอยู่ แต่ในช่วงนี้เขาขอเวลาไปแก้ไขปัญหาสะสางเรื่องราวต่างๆของตัวเขาเองก่อน และเมื่อตัวเขาพร้อมแล้ว เขาก็จะเข้ามาในชีวิตของเราแบบเต็มรูปแบบ ในช่วงนี้เขามีคนอื่นเข้ามาบ้างหรือเปล่านะ ลองมาดูกันหน่อย ในช่วงนี้เขายังไม่ได้มีคนอื่นหรือคุยกับใครใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เขาโฟกัสแต่เรื่องของปัญหาของตัวเองที่อยู่ตรงหน้าของเขา ถ้ามีใครเข้ามาคุยกับเขาในช่วงเวลานี้ เขาก็คุยกันไปตามมารยาท แต่เขายังให้ความสำคัญกับเราอยู่เป็นอย่างมากเลยนะครับ บทสรุปของความรักในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ เขายังอยากให้คุณรอเขาหน่อย อยากให้คุณเข้าใจเขา ซึ่งเขาก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ แต่เขาจะพยายามประคับประคองทั้งเรื่องของตัวเอง และความสัมพันธ์ที่มีให้กับคุณให้ดีที่สุดครับ สำหรับใครที่เลือกกองที่1แล้วตรงกับตัวเอง ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยให้นะครับ ถ้าคุณยังรักเขายังมีความพยายามที่จะรอเขา ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขาเช่นเดียวกันครับ เรามาดูกองที่2กันนะครับสำหรับใครที่เลือกกองที่2นั้น ความรักต่อจากนี้จะเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขา ปัจจุบันนั้นเขาคิดยังไงกับคุณ ปัจจุบันนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะ เขาก็ชอบคุณอยู่นั่นแหละ แต่ตัวเขาเองก็ยังรักชีวิตโสดของเขา รักโลกส่วนตัวของเขาที่เขา ยังอยากใช้ชีวิตอยู่ เขาไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะรั้งคุณเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน บางครั้งเขาเลยใช้วิธีการให้ความหวังคุณไว้ก่อน เพราะไม่อยากให้คุณไปไหน ดูแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ในอนาคตต่อไปเนี่ย เขายังมีคุณอยู่ในแผนการใช้ชีวิตของเขาอยู่หรือเปล่า ในอนาคตของเขาเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของอนาคตมากเท่าไหร่ ทุกวันนี้เขาทำวันต่อวัน หาความสุขให้ตัวเองในแต่ละวัน การวางแผนในเรื่องของอนาคตของเขานั้นยังถือว่าไม่ชัดเจนเอาซะเลยนะครับ ดังนั้นถ้าจะรอคนคนนี้คุณอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะ ตอนนี้เขามีคนอื่นหรือเปล่านะ เราลองมาดูกันนิดนึง ในตอนนี้เขาไม่ได้ปิดอะไร ไม่ได้ปิดตัวเอง หากมีใครเข้ามาในช่วงนี้หรือในอนาคตเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจ หากในช่วงเวลานั้นๆ มีใครที่ดีกว่า หรือเขาคุยหรือคบกับใครแล้วคลิกกว่า เขาก็พร้อมที่จะไปเช่นเดียวกัน บทสรุปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันครับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังอะไรไม่ได้มาก ถ้าตัวเรายังตัดเขาไม่ได้ก็ไปให้สุดทางก่อน แต่ถ้าตัวเราเองไม่ไหวแล้วก็ move on มาเลยจะดีกว่า เพราะการคาดหวังในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขามันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากในอนาคตนะครับ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่2นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้วันหนึ่งคุณได้พบเจอคนที่ดีใครที่ดีเข้ามานะครับ คนที่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ ไม่ต้องคาดหวังและรอคอยกับคนนี้มาก บางทีการที่ตัวเขาเองไม่ชัดเจน บางทีมันก็คือความชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ